สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูหวาน Love Series กันอีกแล้วนะคะ กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้น hot search อันดับหนึ่งของเว่ยป๋อนะคะ เมื่อจ้าวลู่ซือโพสต์เดือดลงเว่ยป๋อนะคะ สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ที่จ้าวลู่ซือป่วยและเธอได้รับการรักษาตัวมาตลอด และมีข่าวออกมาว่าเธอมีปัญหากับต้นสังกัด และเคลียร์กันไม่ลงตัวนะคะ จนถึงตอนนี้เรื่องก็ชัดเจนแล้วนะคะว่ามีปัญหากันจริงๆ จ้าวลู่ซือถึงกับประกาศว่าจะแจ้งตำรวจนะคะ โดยเธอได้โพสต์ดังนี้นะคะ มาลองฟังกันนะคะ รอแล้วรอเล่าแต่ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆเลย สัญญาจ้างงานโง่ๆที่ทำไว้เมื่อ 2 ปีก่อน ยังมีข้อผูกมัดทางการเงินอีก 4 ปี พวกเขาเลยไม่ได้รีบร้อนทำให้ฉันรู้สึกแย่ แต่เพราะว่าฉันป่วยกระทันหัน ฉันเลยต้องยกเลิกสัญญาจ้างงานบางรายการ เพื่อลดแรงกดดันในการถ่ายทำพวกเขาบอกตลอดว่าจะจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลให้กับฉัน แต่ตอนนี้ฉันต้องเป็นคนจ่าย พวกเขาจะรับเงินจากสตูดิโอของฉันโดยไม่ต้องเจรจาได้หรอ แล้วพวกเขาก็หลอกฝ่ายการเงินของฉัน ให้เซ็นชื่อในบิล พวกเขาจ่ายไปแล้ว 2.05 ล้าน การเจรจาก็ไร้ผล ฉันต้องจ่ายเพิ่มหรือเปล่า หลังจากพยายามติดต่อหลายครั้ง พวกเขาก็ยังไม่คืนสิทธิ์การดำเนินงานสตูดิโอ และเหลือทีมงานกี่คน รออีก 8 เดือนกว่าจะหาทางออกได้ นี่ก็คือผลลัพธ์หรอ ทีมงานแตกแยกทุกคนหนีหายไปไหน และสุดท้ายฉันต้องเป็นคนจ่ายหรอ การบอกว่าฉันอาจจะโดนแบนและห้ามโพสต์อะไรใหม่ๆ ถือเป็นทางออกหรอ ฉันขอยกเลิกสัญญา แล้วคุณก็บอกว่าครอบครัวของคุณก็ป่วยเหมือนกัน พวกเขาบอกว่ามันไม่ง่ายเลย การเป็นนักแสดงทีละก้าวกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ มันไม่ง่ายเลย พวกคุณคือคนที่ฉวยโอกาสจากความยากลำบากของฉัน และทำให้คุณกลายเป็นคนที่คุณเป็นอยู่ทุกวันนี้ได้อย่างง่ายดาย และฉันก็ไม่ได้ดีอะไร แต่คุณไม่จำเป็นต้องแบนฉัน ฉันเลิกแล้ว ถ้าฉันโทรเรียกตำรวจ ตั้งแต่ตอนนั้น ฉันคงพูดคำว่าถูกกฎหมายไม่ได้ในวันนี้ ดังนั้นที่รักของฉันในกรณีฉุกเฉินใดๆ อย่าไว้ใจความพยายามปลอบโยนใดๆเลย สิ่งสำคัญที่สุดคือ โทรเรียกตำรวจ โทรเรียกตำรวจทันที เมื่อเธอโพสต์ลงเว่ยปัวก็กลายเป็นประเด็นร้อนทันทีนะคะ แฟนๆของเธอต่างเข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลามอาทิ ลู่ซือคุณเก่งและยอดเยี่ยมมาก เราจะสนับสนุนการตัดสินใจของคุณเสมอ ที่รักทำอะไรก็ได้ตามใจชอบก้าวไปข้างหน้าด้วยกันนะ สนับสนุนจ้าวลู่ซือในทุกการตัดสินใจของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราจะอยู่เคียงข้างคุณ สนับสนุนการตัดสินใจทั้งหมดของจ้าวลู่ซือ จากเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของการปกป้องสิทธิต่างๆของตนเอง จากสัญญาในวงการบันเทิง ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมายังไง เรื่องนี้ก็เป็นการจุดชนวนให้เกิดการถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง เกี่ยวกับสิทธิของศิลปินและกฎระเบียบของวงการบันเทิง ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แฟนๆ ต่างพร้อมให้กำลังใจและคอย support จ้าวลู่ซือเสมอนะคะ วันนี้แอดหมูมาอัปเดตข่าวแค่นี้ก่อนสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องหมูหวาน Love Series หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า